ก่อนอื่นผมเองต้องขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพครับ เจริญพรและลูก นายสุภาพ เธอเองนี่เข้ามาอยู่ในวัดพ่อ แกถือว่าพ่อเองสงสารนะลูกในฐานะเธอเป็นเด็กในตำบลดอนทราย ทีนี้แม่เธอเองก็คือป้าปัน ลำบากยากจนต้องทำงานหาเพื่อตั้งน้ำ ร่างกายโทรมไปด้วยเหงื่อไคล ทุกเช้าทุกค่ำสู้แดดสู้ฝนอดทนไม่ท้อลูกนะ เธอเอาอย่างแม่เธอเลยจะไม่ลำบาก คือท่านอาจารย์ครับ พันพรือลูก ผมซาบซึ้งในบุญคุณของหลวงพ่อ หลวงพ่อได้มอบเงินให้กับผม ที่ผมมาช่วยในงานวัด และได้เอาไปส่งที่น้องมะลิได้เรียน แล้วก็ให้แม่ได้ใช้จ่าย ทีนี้มะลิน้องเธอ ก็ยังไม่จบการศึกษา ยังไม่จบ เธอทะเลถลาย หนังสือหนังหาไม่ค่อยจะอ่านนะหลวงพ่อ ไม่รู้จะทำยังไง โอ้ ไม่รู้ทำพรือ ครับหลวงพ่อ โอ้ ชาติมันอย่าลำบากจริง ทีนี้ถือว่าเธอต้องต่อสู้ในชีวิตนะ คนเราต้องหัดอดทนเอาไว้ให้มาก ต่อไปเธอเองไม่แน่ไม่นอน ลูกอาจจะได้เป็นผู้นำคน อ๋อ เลยครับหลวงพ่อ นั้นคนเราโชคชะตามันเข้าข้างใครมาแต่ห้ามได้ เพราะฉะนั้นต้องฝึกเอาไว้ลูก คำว่าดีสามรู้หรือยัง รู้แล้วหลวงพ่อ ดีสามคืออะไรอะลูก ดีกายวาจาใจครับ ถูกต้อง ดีวาจานั้นหมายความว่าอะไร ดีวาจาคือเราพูดดีไม่เสียดสีใครครับ ดีที่คำพูดคนรักคนชอบ อ๋อ นั่นคือดีวาจา แล้วดีกายคืออะไรอะนายพูนแก้ว แต่คนขึ้นปึ้ง ใช่ กันกายไม่ดี ว่าป้าปึ้งใจตาย คือที่พ่อแหลงนี่ไม่ใช่กาย แต่รู้จุดกอบ กายร่างกายเรานี่ดีกายคืออะไร ดีกายคือร่าง ชำระร่างกายให้สะอาด อันนี้อาบน้ำมาทุกวัน เอาตามใจได้ จริง เฮ้ นายเปียก เปียก นายเปียก พ่อจะถามเธอนะ ไม่ไหวมั่งกับพระ ว่าหวัดดี ฤๅษี พรือ มาจำแหลงเร็วได้ไอ้เปียก ฤๅษี ตุลาได้ พูดจาไม่รู้พรือ รู้ความหมายที่แหลงเรื่องดีสาม รู้ ดีสามนี่ได้แก่ไรมั่ง ดีกายวาจาใจ อยากจะถามนายเปียกว่าดีใจอันคืออะไร ถูกเบอร์ 200 แล้วดีใจอยู่ มันมาดีใจเพราะถูกเบอร์ 200 ไม่ดีใจเพราะเจอชาติหนึ่งไม่เคยถูก คนเราได้มาดีใจที่ถูกเบอร์ บ้ากัน พูดบ้าๆ กูเก่งให้ พูดแก้ว จอย ฤๅษีแกพรือรู้ว่าวันนี้วันเกิดกู จอย เห็นแกให้เค้ก กูอีเค้กก็เลยอย่างอีเบลอเปื้อ ก็อีเค้กไอ้วัวก็เลยอย่างบ้า เห็นแกให้เค้ก เบลอดิ มันพูดจาไม่กล้าวันน้อย คนเราต้องรู้บ้าง มาอยู่วัดอยู่วา ทำตัวมันเกินเหตุไปกันเลยนายเปียก คนเราทั้งหมดนี่นะลูกนะ นายสุภาพ
ครับ
เธอต้องพึงสังวร อย่าทำกำเอง อย่าหัวหมอมาอยู่ในวัด เป็นเด็กวัด ต้องนึกเลยลูก นายสุภาพก็คือเด็กวัด
ครับ
นายพูนแก้วก็คือเด็กวัด นายเปียกก็คือเด็กวัด ฤๅษีก็เด็กวัด มาเรากูมาเป็นเด็กวัดอยู่เลย คนแก่วัด พูดแบบนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องพูดจะดีว่า คนเราพูดได้เหมือนเลยลูก แต่อย่าพูดได้มาก พูดมากมีสาระเคยมาว่า แต่ถ้าพูดมากแล้วไม่ได้เรื่องนั้นก็เรียกว่าพูดจนล้น เข้าใจไหมนายพูน นายเปียก คำว่าพูดจนล้นพูดพรือ เราพูดหน้าบ้านถึงเปิดน้ำลืมไว้ในห้อง พูดจนล้นเลยนี่ ฤๅษีแกตัวมันตายโหงจริงอะ พี่เปียกนี่แกเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ พูดจากับหลวงพ่อ หัดเกรงใจเสียบ้างนี่พี่เปียก เกรงใจ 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 ว้าว รวยไร หัดเกรงใจมั่งอะตา เราบวชเป็นพระ เธอมาเป็นศิษย์ ควรได้จะเคารพนอบนอบต่ออาจารย์ ท่านอาจารย์รู้แล้ว ไอ้เปียก ใช่ ขี่รถคันนั้นของตึนคันที่ทำเรือปลา รถคันทำเรือปลาทุกปี ใช่ ขี่รถไปชนคนโกใกล้กงอยู่ในหลาด เกตว่าจ่าดีปรีมั่งลูกเลี้ยงปัน ไปชนคนในหลาด ครับ ขี่รถไม่เป็นแหละ ขี่ใช่ ขี่ไม่เป็นพรือ ขี่ไม่เป็นแหละ รถอยู่ในวัด กูไปชนถึงในหลาดนู่น ขี่ไม่เป็นนะ ตันตึงไหม บ้าน รถคันทำเรือปลาปาไปขี่ อ้าว ชาติเวทนา พ่อสอนทุกทีใช่ไหมลูก พ่อสอนแล้วว่าคนเรานี่เวลาขับรถนี่อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ถูกต้อง หลวงพ่อเคยสอน พี่เปียกไม่จำกัน ก็ต้องจำมั่งไง พ่อสอน คนเราขับรถนี่อย่าตั้งในความประมาทนะ คิดให้ได้สองอย่างกับมันมาชนกัน คิดให้ได้บ่ขึ้นขับรถนั่น คิดให้ได้ว่าตีนซ้าย คิดให้ได้ว่าตีนหนึ่งอยู่ราง ตีนหนึ่งอยู่เปลว คิดตอนเนี้ยก่อนที่ขับรถคิดว่าอย่าเจ้าแก้เพื่อเราอย่าลึงลัง ตีนหนึ่งอยู่เปลว ตีนหนึ่งอยู่ราง ตะวันพอ อันนี้มึงไม่คิด อันนั้นแต่ได้ชนเพราะกูคิดเลยนะ ใช่ กูไม่ได้เหยียบเบรก เพราะว่าวัวไม่ตีน เห็นตีนหนึ่งอยู่ราง ตีนหนึ่งอยู่เปลวเยอะ แล้วกูเหยียบกับตีนนะ ตีนแม่มึงนะ มันกินได้ปิดหมด เราเจ้าในรีมไปตามจนมัว เฮ้ยรำคาญ เฮ้ยเวทนาแก่ตาย ไม่ใจต่ำปลื้ม เหนื่อยตุกจริง ก้องมันน้ำบาอยู่ต่างเป็น ตุกจริงเนี่ยแกโยปีอยู่ไม่ไกลห้องอยู่ปลอไร พี่เปียกยังไม่มีเมียมีไรเลยพี่แก้วไกลห้องละกดเบลอ ใจโรเหลืองจังจริงกูแก้งานดูโต๊ะ ดูโต๊ะกูเกินไปแล้ว โอ้ไก่ปลัดรุ่ง ลูกไก่ปลัดวัวดอย มือตับปลัดรุ่งแล้วอ๋อ ช่วงรักที่หลงนั่ง อย่าลึงลัง อย่าลึงอย่าลังเวลาลงกันแล้วจะมั่ง อย่าลึงอย่าลัง ไม่ได้ อันนี้ลำบาก กินนี่นายเปียกกันนะต่อไปนี่พอว่ามันต้องแก้ไตโดยความลำบากลูกกันไหม มึงก็ตาจำไม่ได้ลูกนายทุบปับนายผู้แก้วไม่เคยห้อง มันอาจารย์ว่ามึงอย่าลืมนะผู้แก้ว ตอนนี้กูได้เมียมึงไม่รู้เคยได้เมียแล้วโอ้อยู่น้อยโยโยอีจัน เมียมึงโอ้ นี่ทำไมยังอยู่หรือเปล่าพี่บุตรพี่เปียกยังอยู่หรือไม่เมียอีจันกูตุ้มมาแล้ว แต่ตุ้มเนี่ยจอยการไว้บัวกี้การที่ตายโอ้เมียมึงคนอีจันโอ้คนอีจันกูกายันเป็นก้องกูการกับตายพ้น มึงกินแล้วกูลบมาจากทำงานกูจ้างกูอยากน้ำว่าน้องตักน้ำให้กัน เมียว่าเพื่อบ่มี เปรตมาใหญ่แม่ใจกูไปกินที่บ่ กูคุดไว้เองบักบอกว่าบ่มี กูเกลียดคุณเรารู้มั้งอันโน ตักมารักกันนี่ตายองค์ปลื้อ มึงเกลียดโอ้เกลียด เดี๋ยวเบลอแกตายแม่กูนี่ มึงกินแล้วแม่กูได้ตายไม่ใช่เพราะมันนะพวกแก แม่เปียกก็เพราะน้องเปียกแม่แกตายเพราะเมียอีจันนั้น กูแม่กายแม่กายโอ้แม่ป่วยป่วยนัก คืนนี้ แกเจ็บหัวนอนไม่ติดกูไว้เบี้ย20ว่าน้องไปซื้อปลาพาราอันดูซื้อปลาได้แม่20ไปร้านค้าไปตุ้งคนตามมาของว่าได้เมียกูว่าขอพารา20ได้ปลารามาตุ้ง จอกลูกเดติดคอแม่กูตายโอ่งปน อันโอ้ เจ้าร้านก็บากัน หน่วยโอ้เตทำปลื้อ โอ้ นี่กูแต่อย่างโยกับพี่อันเลยกับป่านนี้ใจร้อนมึงมาได้มายืนเล่ง น้ำปั่นเปลือแกไว้ใต้กันเป็นไงพี่เปียกปลื้อก็ว่าแกใต้กันเมียพยายามมีก้ากูเพิ่งรู้ นั่นโอ้ วันนั้นมึงจะมากูเมา มึงเมาเวอเมาลบมาจาก เนี่ยมากันดิดมาบ้านผีคอยบ้านดนตรีอันนี้มานั่งเมาจ้องคนนั่งเอียด
อ๋อ
จ้องคนนั่งเอียดนั่งปนปลากัน
นั่งปนปลา
นั่งปนปลา จริงกันเต็นนี่พอนั่งเมากันเสร็จแล้วปอกแยกวงตรงนั้นอันนี้ที่กลับบ้านกู นั่งกินเหล้ากันจ้องขวด
เหล้าจ้องขวดเด้อ
ปฏิกลับบ้านพอดีมาแวะในลาดกันดิดแม่การจิกเรียนยุ่มยุ่ม ไม่รู้เรียนเรื่อยหน่วยว่าอ๋อแล้ว
แม่น
แปลกนะเรียนทุรัสด้วยเธอว่าอ๋อ
เรียนปูมึงเรียนว่าอ๋อแล้วกินเลย
อันนี้วันนี้กูมาแวะกินเรียนจี้ยุ่ม กินเรียนจี้ยุ่มครับรถไม่ตันตึงลื่นร้อนโยไม่ติดเลย
กู
นั่นโอ้พอกลับไปตุ้งบ้านกูจัดการต้นกางเกงจัดหมด รอยร้อนอยู่ไม่ติดแล้วมึงกินแล้ว